ลมมันดูดแรงขึ้นเรื่อยๆ เกาะไม่อยู่แล้ว ช่วยด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าได้มาตัวหนึ่งแล้ว มันเป็นตัวอะไรกันนั่นเนี่ย ที่มาติดในหูของคุณนะกุชชี่
ผมขอดูหน่อยครับหมอ มันเป็นมดหรือแมลงครับ
มันยังไม่หมด มันยังไม่หมด มันเหลืออีกสองตัว เอาออกมายากมาก ท้ายก็ต้องใช้ลมดูดถึงจะออกมาได้
หมอ ช่วยบี้พวกมันให้ตายหมดเลยนะครับหมอ
นี่เราอยู่ในหูของมนุษย์ต่างดาวเลยเหรอเนี่ย
เออช่วยด้วยค่ะด็อก
จับมือผมไว้เบลล่า วิ่งหนีไปเร็วเบลล่าไม่ต้องห่วงผม
เตอร์คาไล
ข้าได้สองตัวแล้วเจ้าตัวที่สามมันวิ่งเข้าไปในรูหูอีกแล้ว ไม่ต้องห่วงนะ ผมจะเอามันออกมาเอง ง่ายนิดเดียว
ดรโทนี่เตรียมชุดสำรวจชุดที่สองไปตรวจสอบได้ค่ะดิฉันคิดสูตรใหม่เพิ่มเพิ่มพลังงานให้กระแสไฟฟ้าเปิดวงจรวาร์ปอนุภาคบิ๊กแบงให้อยู่ได้นานๆแล้วค่ะ
คราวนี้ชุดสำรวจทีมใหม่ เตรียมอาวุธไปด้วยนะ ปลอดภัยไว้ก่อน พร้อมแล้วเดินเครื่องบิ๊กแบงได้เลยแอนนา
นี่มันกลายเป็นเครื่องข้ามมิติไปแล้วหรือเนี่ย ผมมองเห็นมิติอีกโลกใบหนึ่งอยู่ข้างหน้าชัดเจนมากครับ จะเข้าไปสำรวจพื้นที่เดี๋ยวนี้เพื่อตามหาทีมด็อกเตอร์คาไลเดี๋ยวนี้ครับ
นั่น อนุภาพบิ๊กแบงเปิดแล้ว ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย
นั่นด็อกเตอร์เบลล่า มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ด็อกเตอร์เบลล่า
หนีก่อนเร็วทุกคน ก่อนที่อนุภาพมันจะหมดลง ที่นี่มันอันตรายมาก
ไม่ต้องห่วงผม คุณกลับไปก่อนด็อกเตอร์เบลล่า
งั้นฉันไปก่อนละกัน ทุกท่าน มันน่ากลัวมาก เรียกพวกเขากลับมาเร็ว และปิดโครงการนี้เถอะค่ะดรโทนี่
คุณไปเห็นอีกโลกมาหรือคุณไปเจอสิ่งมีชีวิตมาหรือมันช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก
พวกดรฮาไลกับดรเจคอบเสียชีวิตแล้วค่ะ เขาโดนต่างดาวฆ่าอย่างโหดร้าย และปิดโครงการนี้เถอะค่ะดรโทนี่
เบลล่า การทดลองวิทยาศาสตร์นี้มันต้องแลกมาด้วยความเสียสละแบบนี้แหละ พวกเราจะเดินหน้าต่อไป คุณไปพักผ่อนเถอะเบลล่า
ดิฉันอยากเห็นอีกโลกหนึ่งเหมือนกันมันเป็นอะไรที่น่าค้นหามากแบบนี้รางวัลโนเบลอยู่ไม่ไกลพวกเราแน่ ฮ่าฮ่า
คราวนี้มันมาอีกเยอะเลย โอ้โห ดูโอ้ย มันกัดเจ็บมาก พวกมันมีพิษเยอะด้วย พวกแกต้องตายเจ้าแมลงชั้นต่ำ
จัดการให้หมดเลยหมอ
คุณกุชชี่มีวงแหวนประหลาดอยู่ข้างใน ข้างในมีมิติ เหมือนจะมีโรคอะไรอยู่ข้างในด้วย เดี๋ยวผมจะลองเอามือแหย่เข้าไปดู อะไรกันเนี่ย มีมือปีศาจออกมาได้ยังไง แอนนา ปิดเครื่องเร็ว
แล้วพวกทีมสองล่ะคะ
แอนนา ปิดเครื่องก่อนที่เราจะตายกันหมด เดี๋ยวนี้
ค่ะค่ะด็อกเตอร์
เออ มือของฉัน ช่วยผมด้วย กุชชี่ช่วยผมด้วย
หมอไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปโรงพยาบาลครับหมอ
มันอันตรายจริงๆ เราคิดจะจะเล่นกับธรรมชาติ เราเจอธรรมชาติเอาคืน ผมจะสั่งยกเลิกโปรเจกต์นี้
โปรดติดตามโลกพิศวงได้ในตอนต่อไป และขอคนละหนึ่ง subscribe หนึ่งไลค์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ